คืนนี้นะคะ5ทุ่มครึ่งค่ะ liverpool ไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะคะ ในเกมพรีเมียร์ลีกนะส่งท้ายก่อนที่จะเบรกฟีฟ่าเดย์แล้วกลับมา 19 ตุลาคมนี้มีเกมแดงเดือดรอต่อเลยค่ะ เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่สถานการณ์ตุปัดตุเป๋พอๆกัน และกำลังแกว่งเป็นอย่างมากต้องการหาโมเมนตัมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกทีมรวมถึงกองเชียร์ด้วยนะคะ เกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาดูพรีวิวกันค่ะ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยถือว่ามีช่วงเวลาดีๆกันมาก่อนหน้านั้น liverpool เนี่ยจบลงด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกขณะที่เชลซีเนี่ยเขาได้แชมป์สโมสรโลกค่ะ งานนี้เนี่ยปัญหาของเชลซีและ liverpool เนี่ยใช้เงินเสริมทีมมาพอกัน แต่กำลังต้องการปรับสมดุลของทีมแล้วก็มีจังหวะสะดุด เชลซีวันนี้เนี่ยนอกจากฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาอยู่อันดับ 8 ของลีก ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 มันเริ่มหนักขึ้นเพราะตอนนี้มีวิกฤตปัญหาอาการบาดเจ็บ ขออนุญาตยกตัวอย่างชื่อแล้วกันเลียมดีแลบเวสลีย์โฟฟาน่าลีวายโควิลและโคพาเมอร์นะแต่ละคนก็หายไปจากทีมชุดใหญ่ แล้วก็คาดการณ์กันว่าตอนนี้มันแทบไม่เหลือตัวและเกมรับก็อาจจะต้องดันเด็กๆขึ้นมานะส่วนชาโลบาล่าสุดก็ติดโทษแบนนะคะต้องชดใช้โทษแบนในเกมที่เจอไบรตันและโฮฟอัลเบียนมา งานนี้ก็แกว่งอยู่พอสมควร เอนโซมาริสกาบอกเลยว่านักเตะประมาณสัก 7-8 คนที่หายไป แต่เขาก็ยังบอกว่าต้องปรับต้องสู้และจะหาทางชนะให้ได้ ส่วน liverpool เองแพ้ 2 นัดติดเนาะในพรีเมียร์ลีกกับคริสตัลพาเลซในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับกาลาตาซาราย ข่าวร้ายที่สุดคืออลิสงเบเกอร์อาร์เนอร์บอกแล้วนะคะว่าเจ็บแน่ๆ เดี๋ยวรอดูว่าจะฟื้นตัวได้มากน้อยแค่ไหน เล่นไม่ได้แน่นอน แต่อาการหนักแค่ไหนเดี๋ยวรอหมอยืนยันรวมถึงเรื่องของการพักด้วยซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะกลับมาอีกทีก็คือหลังเบรกฟีฟ่าเดย์เลยนะคะในเดือนพฤศจิกายนก็อาจจะพลาดไปประมาณสัก 8 เกม และนั่นจะกลายเป็นการเดบิวต์ของจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ไปเลยในการลงเฝ้าเสาพรีเมียร์ลีกค่ะอาร์เนอร์บอกแล้วว่าเขาดีแค่ไหนเดี๋ยวเราจะได้เห็นในการเล่นจริง เพราะตอนนี้ต้องทำในสิ่งที่ควีฟทำมาหลายครั้งก็คือแน่นอนว่าต้องโชว์ฟอร์มให้ดีให้ได้ ส่วนอูโกเอกิติเกนและเฟเดริโกเคียซ่าเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตจากการซ้อมและอาร์เนอร์ก็บอกแล้วนะคะว่าเอาแน่นอนเราอยากได้เขาลงมาเพื่อเติมโมเมนตัมในเกม เอกิติเก้หลุดเดี่ยวไป 2 ครั้ง เขาไม่ล้มเมื่อโดนกระแทก ไม่กี่วินาทีต่อมาเขาให้จุดโทษ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เขามีก็จะสามารถช่วยทีมได้ในเกมนี้ สื่อเขาก็ถามเรื่องหลังความพ่ายแพ้ที่เซลเฮิร์สพาร์คนะก็มีคำถามเรื่องปฏิกิริยาของทีมและอาร์เนอร์ก็ตอบผ่านผลงานในเกมยุโรปว่าหลังแพ้พาเลสอยากเห็นปฏิกิริยาในเกมต่อมา ซึ่งเราแย่งบอลได้ดีขึ้น 2 ระดับก็ถือว่าตอนนี้เริ่มจะดูเหมือนใกล้เคียงกับปีที่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์รู้ดีว่าวันนี้ปัญหาทีมคือยังขาดความสมดุล เขาบอกเลยว่านักเตะไม่ได้เล่นด้วยกันบ่อย การสร้างทีมเวิร์กยังต้องใช้เวลาและนักเตะต้องสลับตำแหน่งกันบ่อย แต่จุดหนึ่งที่พัฒนาก็คือเรื่องของการสร้างโอกาสจากลูกเซตพีซแต่ไม่ได้ประตู เราต้องป้องกันลูกเซตพีซให้ดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย line up คาดการณ์ของยุ้ยอาร์เนอร์ก็จะกลับมาใช้ในชุดผู้เล่น เดิมๆจากซีซั่นก่อนที่มีความคุ้นเคยกันก่อนผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ค่ะแบ็คขวาเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเป็นชอมี่ฟริมปงนะคะคู่เซนเตอร์จะเป็นโกนาเต้กับฟานไดส่วนซ้ายเนี่ยคือสื่อเสียงแตกว่าจะเป็นเคอร์เคชหรือโรเบอร์สันแต่ยุ้ยเนี่ยคิดว่าแอนดรูโรเบอร์สันส่วนกลางเนี่ยแม็กอลิสเตอร์จะกลับมาประจำการกับไรอันกาเฟนแบชนั่นหมายความว่าเกมนี้โดมินิกโซโบสไลจะลงบัญชาการในผู้เล่นหมายเลข 10 สื่อพูดเหมือนกันนะคะว่าอาร์เนอร์ไม่ค่อยกล้า drop โซโบเท่าไหร่เพราะปีนี้ผลงานดีเกินคาดแล้วค่าพลังงานเขาดีช่วยทีมได้เยอะสุดๆฝั่งขวายังไงก็ต้องโมซาลาซ้ายโคดี้กาโปและหน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อิซักถ้าเกิดเราดูเนี่ยตุปัดตุเป๋พอกันเลยค่ะเชลซีไม่ชนะในลีกมา3นัดติดลิเวอร์พูลแพ้มา2เกมติดรวมทุกรายการแต่ยังรั้งจ่าฝูงต้องรอลุ้นค่ะว่าผลงานอาร์เซนอลจะเป็นอย่างไรในการเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งยูคิดว่าไม่น่าพลาดนะเชลซีเนี่ยเขาเกมรุกดีนะคะแม้ว่าเกมรับจะมีปัญหายิงประตูได้ทุกนัดใน8เกมหลังสุดและลิเวอร์พูลไม่ชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว4เกมติดต่อกันเชลซีนี่มีข้อมูลสถิติหนึ่งนะคะเขาบอกว่านี่คือทีมที่โดนใบเหลืองใบแดงรวมกันมากที่สุดเขานับตั้งแต่ต้นซีซั่นที่แล้วจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเชลซีโดนไปทั้งหมด118ใบเหลืองบวกแดงแต่ยังมีทีเด็ดในเรื่องของการทำประตูและก็เล่นในบ้านด้วยส่วนลิเวอร์พูลค่ะเหนือกว่าในศักยภาพโดยรวมแต่ความมั่นใจมันเริ่มสั่นคลอนและอาจจะดูน่ากังวลสำหรับแฟนบอลหน่อยเมื่อไม่มีอลิซงเบเกอร์เป็นนายด่านขั้นสุดท้ายค่ะเป็นเกมที่แบบทีมหนึ่งนี่ก็ไม่เต็มสูบลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็แบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเพราะฉะนั้นเกมมันจะออกมาแบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กค่ะไม่กล้าใส่กันเต็มที่และจะแชร์แต้มกันแบบสูสีไหนๆก็ไม่ชนะมา4เกมติดต่อกันแล้วก็ไม่ชนะเป็นเกมที่5แต่แน่นอนยุ้ยก็ไม่ได้ให้ลิเวอร์พูลแพ้อยู่แล้วยุ้ยให้เสมอกัน1-1ค่ะแล้วก็เกมน่าจะเป็นเกมที่เข้มข้นขออย่างเดียวไม่อยากให้เจ็บเพิ่มแล้วค่ะจริงๆอันนี้สำคัญมากๆเลยซึ่งยุ้ยก็เชื่อว่าทั้ง2ทีมอะพยายามจะหาโมเมนตัมพยายามจะหาความเชื่อมั่นเพื่อเรียกศรัทธาทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวดีและเป็นการเรียกศรัทธาของแฟนๆด้วยเหมือนกันเกมนี้คิดว่าไม่อ่อมนะอันนี้ส่วนตัวมองว่าแบบนั้นทุกคนล่ะคะคิดว่าผลงานของลิเวอร์พูลจะออกมาเป็นอย่างไรรูปเกมสกอร์จะเป็นแบบไหนมาคุยกันค่ะ